700,000 ปีนี่ถือว่าสมบูรณ์ที่สุด ก็ไล่กันไปนะ ที่ผมก็เลยตั้งความปรารถนาเมื่อพระพุทธเจ้าให้พร เปิดทางให้ผม ผมก็เลยให้ผมตั้งความปรารถนา
ปรารถนาว่ายังไงครับ
ทีนี้พอผมตั้งความปรารถนาท่านก็เลยพูดว่าท่านก็เลยบอกว่าเอาอย่างนั้นก็ได้ ถ้าเป็นความประสงค์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าจะขอตั้งความปรารถนาในมหาทานครั้งนี้มีดังต่อไปนี้ ถ้าข้าพระพุทธเจ้าไปเหยียบณแผ่นดินใด ก็ขอให้สถานที่ตรงนั้นจงเป็นพระนครที่ยิ่งใหญ่ และให้มีข้าทาสบริวารรับใช้ข้าพระพุทธเจ้าที่ซื่อสัตย์จนกว่าจะตายไปข้างหนึ่ง และหลังจากที่ถ้าข้าพระพุทธเจ้านั่งและทอดสายตาไปณบริเวณใด ก็ขอให้มีแต่ปราสาทราชวังห้อมล้อมกายข้าพระพุทธเจ้าโดยไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน และหลังจากที่ข้าพระพุทธเจ้าสิ้นธาตุดับขันธ์ลงไปณวินาทีใด ขอให้แผ่นดินของข้าพระพุทธเจ้าจงกลับมาครองความยิ่งใหญ่แทนตัวของข้าพระพุทธเจ้า ให้คนทั้งโลกเดินทางมาบนแผ่นดินของข้าพระพุทธเจ้า มาชื่นชมบุญบารมีของข้าพระพุทธเจ้าและกล่าวขนานนามชื่อของข้าพระพุทธเจ้าตราบนานเท่านาน นี่คือความปรารถนาของข้าพระพุทธเจ้าที่มีต่อมหาทานครั้งนี้พระเจ้าข้า พอพระพุทธเจ้าได้ฟังครับท่านก็เลยตรัสว่า ความปรารถนาของเธอจะเป็นจริงทุกประการ ไม่ว่าเธอจะเกิดกี่ภพกี่ชาติ ความปรารถนาของเธอนั้นเนี่ย จะเป็นจริงทุกครั้งไป จะไม่มีวิบากอันใดมาทำลายความปรารถนาของเธอที่มีต่อเรากับเราตถาคตเจ้าได้ เพราะตถาคตเจ้านั้นสร้างทานมาดี ไม่มีทานใดจะสมบูรณ์เท่ากับทานของตถาคตเจ้า ถ้าเธอไปจุติยังสวงสวรรค์ เธอจะเป็นเจ้าพญาแห่งทวยเทพเทวาทั้งหลาย จะมีเทพเทวดาเป็นบริวาร แต่ถ้าเธอถือจุติมาเกิดในแดนมนุษย์ เธอจะครองอาณาจักรยิ่งใหญ่ เธอจะมีแต่ปราสาทมหาวิมานต่างๆเกิดขึ้น ปรากฏขึ้นกับเธอทุกชาติไป จะไม่มีที่สิ้นสุด
อืม
อานิสงส์ของเราตถาคตเจ้านั้นจะทรงซึ่งอานุภาพของมหาทานบารมีจะไม่มีอำนาจใดมาทำลายได้ยกเว้นแต่พระนิพพานเท่านั้นที่จะทำลายอานิสงส์ของเราให้สิ้นสุด พอท่านพูดเสร็จปั๊บ ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมรับคำพยากรณ์นี้พระเจ้าค่ะพอแต่ผมน้อมรับคำพยากรณ์ปั๊บฟ้ามันผ่าผม
อืม
พอฟ้ามันผ่าผมปั๊บที่เขานี่ผมก็เลยตัวดำมันต่อตะโขเลย
ครับ
ร่างกายของผมมันก็เลยเพี้ยนไปเลยตาก็บอดหูก็หนวกทุกอย่างมันบอดไปหมด ผมก็เลยเดินคลานเดินเดินผมก็เดิน มันมองเห็นอยู่ แต่มันมองเห็นแบบทีนี้ผมกับฟ้ามันก็สั่นสะเทือน ไอ้แผ่นดินมันกำลังจะสูบผมลงเหว ลงนรกไงไม่รู้ มันสั่นอย่างเงี้ย ที่ผมก็เลยกลัวว่าภาพพจน์ของผมจะเสีย ผมก็เลยต้องวิ่งออกมาจากชุมนุมของพระพุทธเจ้า มาปั๊บผมก็ร้องไห้ พอร้องไห้ขึ้นมา ไอ้ฟ้ามันจากฟ้าที่สูงๆ มันก็ลงมาต่ำ มันก็มืดแบบ มันมืดแบบกะทันหัน ผมก็เลยพูดกับตัวเองว่า ผมผิดอะไร ทำไมผมอธิษฐานแค่นี้ ทำไมฟ้าต้องผ่าผม หรือว่าผมขอมากเกินไป ผมไม่ได้ผิด พระพุทธเจ้าต่างหากที่ท่านให้ผมขอมาก ผมว่าผมขอไปแล้ว ทำไมจะต้องมาลงโทษผมอย่างนี้ จากนั้นเป็นต้นมาผมก็เสียใจนะ ว่า เอ๊ะ ผมผิดอะไร ทำไมฟ้าต้องลงโทษผม ทำไมถึงทำให้ผมเนี่ยหูชาตาบอด แล้วร่างกายของผมก็มันเหมือนกับว่า จากคนที่สมบูรณ์ด้วยร่างกาย แต่มันเหมือนกับไอ้คนที่เก็บขยะอะ ดูมันผ่ามันแรงหรือไม่แรง มันแรงจนไอ้ความเพียบพร้อมมันกระจายไปหมดนะ ผมก็เลยเดินร้องไห้ไป พอจากนั้นเป็นต้นมาปั๊บ ผมก็เลย พอผมได้อานิสงส์จากท่าน ชาติแรกผมก็เลยมาก่อตั้งราชวงศ์วรมัน ผมก็ได้ ทีนี้ฤาษีซึ่งเป็นอาจารย์ของผมท่านก็เลยมา ท่านก็มา ท่านก็บอกว่า อาจารย์เนี่ย จะมาสร้างเมืองให้ เพราะว่าเมืองที่ทางนี้ตั้งความปรารถนาเนี่ย มันจะสร้างได้เฉพาะแต่ฤาษีกับเทวดาเท่านั้น ในที่สุดท่านก็เลยสร้างปราสาทให้ผมที่ในตรงเสมาเนียบ
ครับ
พอมาชาติที่สองอีก ท่านก็ตามมาช่วยสร้างอีก ก็สร้างไอ้พิมาน สร้างไอ้พระวิหาร สร้างปราสาท พอมาชาติที่สามท่านก็สร้างไอ้นครวัดให้ผม พอมาชาติที่สี่นี่ท่านก็มาสร้างพวกไอ้ปรางค์สามยอด สร้างไอ้พนมรุ้ง สร้างปราสาท พอมาชาติที่ห้าอีก ท่านก็มาอีก ที่ท่านนี้ถามว่า แล้วท่านเป็นพวกกายทิพย์เนี่ย
ครับ
ท่านก็เลยมาหาผมอีก ท่านมาหาผม ท่านก็เลยพูดว่า แดงเอ้ย อย่างเงี้ย แต่ครับ เขาบอกว่า เดี๋ยวกูจะมาสร้างปราสาทให้
ครับ
แต่มึงเนี่ยอยู่อย่างนี้ไม่ได้หรอก มึงจะต้องอยู่ปราสาท ทีนี้ไอ้พวกเทวดานี่ มันก็มีอยู่ มันก็มีพวกเทวดามาหา
ครับ
ที่มันก็จะมีพญานาค ไอ้ท้าวสักกะเขาก็จะมานั่งอยู่ พอมานั่งเทวดาเขาก็ถามท้าวสักกะ เออ นี่ท่านท้าวสักกะเนี่ย ผมถามท่านหน่อยเถอะ ทำไมท่านจึงต้องสร้างปราสาทหินถวาย ทั้งๆที่ท่านก็รู้ว่าพระแดงไม่ใช่พระอรหันต์ แต่ถ้าท่านจะสร้างปราสาทหินสร้างวัดใหญ่ๆอย่างเงี้ยแก่พระแดงเนี่ย ท่านทำไมไม่ไปทำบุญกับพระอรหันต์ดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ ในประเทศไทยมีพระอรหันต์หลายองค์ที่ยังไม่เข้านิพพาน ถ้าเขาเนี่ยเขาจะทำบุญกับพระอรหันต์ดีกว่า ถ้าทำบุญกับพระอรหันต์ได้บุญขนาดนี้ ถ้าทำบุญกับพระแดงได้บุญขนาดนี้อย่างเงี้ย เขาก็เลยบอกว่าถ้าเขาเนี่ยเขาเลยอยากจะมาบอกท้าวสักกะว่า ให้เปลี่ยนความคิดไปทำบุญกับพระอรหันต์ดีกว่า ทีนี้พอท้าวสักกะเขาได้ฟัง เขาก็เลยพูดว่าท่านเทวดา ท่านจะให้ข้าพเจ้าเนี่ย คือไปช่วยพระอรหันต์สร้างปราสาทใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ยข้าพเจ้าไม่สามารถจะสร้างให้ได้ เพราะว่าในอดีตชาติ พระอรหันต์เหล่านั้นท่านไม่เคยสร้างทานมาเพื่อรองรับสมบัติมหาจักรพรรดิอย่างนี้ ทานของท่านนั้นเนี่ยมันก็ได้เพียงแค่ไปแบบอย่างที่ท่านเห็นนั่นแหละ ถึงท่านจะเป็นพระอรหันต์ทำแล้วได้บุญมากก็จริงอยู่ แต่ การ